ฟอนบอกว่าเหมือนเป็นเสียงคนหัวเราะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเสียงพี่เองแหละ อย่าได้กังวล โอเคจ้า โอเคครับ ที่ หนูอยู่นี่ โอเคไปกัน ไม่ต้อง ไม่ก็ เอ้าเงยหน้า เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ตลกอะฟอนดูอะไรปกติไม่เห็นดูไลฟ์พี่เลย อยู่ดีมาดูทำไมอะ ขำ อุ้ยมีอันนี้ด้วยเอ็นดูพี่เหรอ หืมได้ไงเดี๋ยว โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝันดีจ้า รู้ได้ไง เฮ้ย ทำเป็นน่ะ ไม่รู้ไง เดาเอา ไปนอนได้แล้ว ฝันดีครับ ฝันดี ฝันดี